ตอนที่ห้าร้อยยี่สิบห้าชื่อเสียงเหม็นโฉ สหายชิวจะลงมือหรือไม่ดูท่าว่าที่แห่งนี้จะมีอีกฝ่ายเพียงผู้เดียวน้ำเสียงของ บุรุษหน้าตาดุร้ายและดูตื่นเต้นเล็กน้อยชายชราหน้าตอบจับจ้องไปยังเบื้องล่างด้วยสีหน้าสงสัยทว่าไม่ได้ตอบคำถามโดย ทันทีทว่าครั้นเห็นบุรุษอ่อนเยาว์นำบาตรฤาษีดำออกมาดูดวิญญาณของอสูรแก้วใสเขา พลันเปลี่ยนสีหน้าแววตาหวาดผวาว่าผ่านไปในทันทีทันใด คนผู้นี้ประหลาดยิ่งนักพวกเราปล่อยไปดีหรือไม่ไม่มีความจำเป็นอันใดต้องไป หาเรื่องคนที่ยังไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังผู้บำเพ็ญเพียรสกุลหมิ่นเห็นสีหน้าของชายชรา และวอดไม่ได้ที่จะตกใจจากนั้นจึงขมวดคิ้วเล็กน้อยพลางเอ่ยคำถามลองเชิง ถึงอย่างไรพวกเขาทั้งสามสามารถอาศัยอยู่ในมหาสมุทรส่วนนอกได้นานจนถึง ตอนนี้ย่อมต้องเป็นคนที่มีความระมัดระวังไม่น้อยสถานการณ์เบื้องหน้านี้เป็นสิ่งที่ แปลกประหลาดยากจะอธิบายส่งผลให้ผู้บำเพ็ญเพียรสกุลหมิงมีความคิดอยากจะ ถอยออกมาปล่อยไปหรือตอนนี้ปัญหามิได้อยู่ที่พวกเราจะลงมือหรือไม่หากแต่เป็นพวกเรา ยังจะสามารถออกไปจากที่นี่ทั้งที่มีชีวิตอยู่หรือไม่ต่างหาก ชายชราหน้าตอบหัวเราะขมขื่นขณะที่แววตาของเขาเปล่งประกายแปรปรวน ก่อนจะเอ่ยวาจาไร้แก่นสารออกมาซึ่งวาจาของเขาส่งผลให้ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งสองต่าง พากันตะลึงค้างพวกเขาทั้งสองย่อมรู้จักนิสัยของชายชราเป็นอย่างดีรู้ว่าอีกฝ่ายไม่มีทางเอ่ยวาจาที่ไร้เหตุผลรองรับออกมาอย่างแน่นอนใบหน้าของพวกเขาต่างเต็มไปด้วยความ ตกตะลึงพวกเจ้าทั้งสองไม่เห็นเลยหรือว่าคนผู้นี้คล้ายคลึงกับปีศาจในข่าวลือเร็วๆนี้ ชายชราหน้าตอบลูบเคราของตนพลางเอ่ยขึ้นเสียงเบาปีศาจ หรือว่าหมายถึงอะไรนะเป็นเขาคนนั้นทั้งสองคนชะงักในคราแรกก่อนจะส่งเสียงร้องออกมาด้วยความตกใจอย่างทัน ควันสีหน้าของพวกเขาเปี่ยมไปด้วยความสะพรึงกลัวน่าจะไม่ผิดไปเจ้าดูคนผู้นี้รูปลักษณ์เยาว์วัยสามารถใช้กระบี่บินจำนวนมาก อีกทั้งรังสีกระบี่ยังเป็นสีเขียวล้วนตรงตามข่าวลือทั้งสิ้น ชายชราหน้าพึมพำด้วยท่าทางระมัดระวังราวกับกำลังวิเคราะห์ให้ตนเองฟังอย่างไรอย่างนั้น แต่มิใช่ว่าคนผู้นั้นมีชื่อเสียงโด่งดังจากการบังคับแมลงบินได้จำนวนมากหรอก หรือไม่เห็นว่าคนผู้นี้ใช้วิชาควบคุมแมลงตั้งแต่ต้นจนจบคงมิใช่ว่าบังเอิญหรอก กระมังบุรุษหน้าตาดุร้ายมีสีหน้าซีดเผือดน้ำเสียงเองก็สั่นไหวเล็กน้อย สหายชิวพูดได้ไม่ผิดนักปีศาจผู้นั้นมักจะปรากฏตัวในรูปลักษณ์ของผู้บำเพ็ญ เพียรระดับหลอมรวมขั้นต้นอีกทั้งยังชอบดูดวิญญาณสัตว์มารส่วนเรื่องที่เมื่อสักครู่ ได้ใช้หรือไม่ใช้แมลงนั้นน่าจะไม่มีความจำเป็นกระมัง ใบหน้าสีเหลืองของผู้บำเพ็ญเพียรสกุลหมิ่นเริ่มมีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวขนาดเสียงในกระแสจิตก็ยังส่ง เป็นเสียงกระซิบเช่นนี้เท่าหากเจ้าหนุ่มนั่นเป็นปีศาจแมลงในข่าวลือจริงๆอย่างนั้นหรือ เช่นนั้นเหตุใดพวกเราจึงไม่รีบหลบหนีไปจากที่นี่หากถูกปีศาจนั่นพบเห็นเข้าพวกเราอย่าหวังว่าจะมีชีวิตรอดอีกเลยผู้บำเพ็ญเพียรสกุลเซวียนเผยสีหน้าประหวั่นพรั่นพรึง อย่าเพิ่งร้อนรนไปหากเป็นปีศาจนั่นจริงๆเมื่อครู่นี้อีกฝ่ายคงใช้สมาธิจดจ่อไป กับอสูรแก้วใสจึงไม่รับรู้การมาถึงของพวกเราแต่ตอนนี้เขาได้กำจัดสัตว์มารตัวนี้ไป แล้วกลับกันหากพวกเราแหวกหญ้าให้งูตื่นมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นการเปิดเผย ตำแหน่งชายชราหน้าตอบยังพอรักษาความสงบไว้ได้บ้างจึงเอ่ยด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นครั้นทั้งสองได้ยินเช่นนี้แล้วก็ต่างหันมาสบตากันรู้สึกว่าวาจาของชายชรามี เหตุผลไม่น้อยล้วนต่างไม่กล้าทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้า ทว่าหลังจากบุรุษสกุลเซวียนจับจ้องบุรุษอ่อนเยาว์ที่กำลังเก็บวิญญาณสัตว์มาร ไปสักพักกลับทำท่าราวกับนึกอะไรขึ้นมาได้ก่อนจะเอ่ยถามด้วยสีหน้าสงสัยเสียงเบา ได้ยินมาว่าปีศาจแมลงผู้นี้มีเคยมีปัญหาเรื่องสัตว์มารระดับเจ็ดกับผู้บำเพ็ญ เพียรกลุ่มหนึ่งเมื่อสี่ปีก่อนและกำจัดผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวม เจ็ดแปด คนด้วย ตัวคนเดียวโดยมีผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมขั้นปลายที่โชคดีรอดชีวิตมาได้เพียง คนเดียวเท่านั้นหรือว่าข่าวลือเหล่านี้ล้วนเป็นความจริง น่าจะมิใช่เรื่องเท็จผู้บำเพ็ญเพียรที่รอดชีวิตผู้นั้นเป็นยอดฝีมือของสำนักฟ้า เมคากลุ่มผู้บำเพ็ญเพียรที่ถูกสังหารล้วนเป็นสหายร่วมสำนักของเขาการปะทะกัน ครั้งนี้สร้างความเสียหายต่อบุคลากรกว่าหนึ่งในสามของสำนักฟ้าเมคาอันเป็นหนึ่งใน ห้าขั้วอำนาจแห่งเกาะหุบเหวพิศวงส่งผลให้ความสามารถของสำนักร่วงหล่นไปใน พริบตาอรหันต์เมี่ยวเฮ่อผู้อาวุโสสูงสุดแห่งสำนักฟ้าเมคาโมโหเป็นอย่างมาก ออกทะเลค้นหาปีศาจแมลงผู้นี้ด้วยตัวคนเดียวผลสุดท้ายกลับมิได้อันใดเลยที่จริงแล้ว หลายคนล้วนสามารถคาดเดาได้ว่าต่อให้อรหันต์เมี่ยวเฮ่อหาปีศาจแมลงผู้นี้พบก็ใช่ว่า จะทำอันใดอีกฝ่ายได้ถึงอย่างไรการที่เขามีพลังฝีมือเช่นนี้เป็นไปได้สูงมากที่จะเป็น ยอดฝีมือระดับก่อกำเนิดคนใหม่ได้ยินมาว่าขั้วอำนาจอื่นๆบนเกาะหุบเหวพิศวงเอง ก็กำลังให้ความสนใจกับปีศาจแมลงพวกนี้ท่าทางอยากจะเชิญชวนให้เข้าร่วมกับฝ่าย ตนกระมังผู้บำเพ็ญเพียรสกุลหมิ่นอธิบายเสียงเบาหลังจากกลืนน้ำลายอันแห้งเหือดไป หลายอึกระดับก่อกำเนิดมันก็ไม่แน่นักข้าเคยได้ยินอีกความคิดเห็นหนึ่งเห็นว่าระดับ บำเพ็ญเพียรของปีศาจแมลงผู้นี้มินับเป็นอันใดได้เหตุที่เก่งกาจถึงเพียงนี้ล้วนเป็น เพราะแมลงประหลาดของเขาทั้งนั้นได้ยินว่าการปะทะกันครั้งนั้นเขาไม่ได้แม้แต่จะ หยิบใช้ยันวิเศษอื่นๆเพียงแค่ปล่อยแมลงบินจำนวนนับไม่ถ้วนออกไปก็กลืนกินผู้บำเพ็ญเพียรระดับ หลอมรวมทั้งเป็นจนหมดเกลี้ยงไม่จำเป็นต้องกระดิกนิ้วมือเลยแม้แต่น้อยนี่จึงเป็น เหตุให้เขาได้รับฉายาปีศาจแมลงเช่นนี้ชายชราเงียบไปสักพักก่อนจะส่ายหน้าอย่าง ไม่เห็นด้วยทว่าเมื่อสักครู่นี้สหายชิวเองก็เห็นแล้วว่าคนผู้นี้มิได้ใช้แมลงเลยแม้แต่น้อย กระบี่เล่มเดียวก็สามารถจบชีวิตของอสูรแก้วใสได้ในพริบตาต่อให้เป็นผู้บำเพ็ญเพียร ระดับหลอมรวมขั้นปลายก็ใช่ว่าจะสามารถทำถึงจุดนี้เป็นที่ประจักษ์ว่าอีกฝ่ายคือตัว ประหลาดเท่าระดับก่อกำเนิดปลอมตัวมาอย่างแน่นอนผู้บำเพ็ญเพียรสกุลมิน ยังคงยืนกรานกับความคิดของตนเองชายชราเผยสีหน้าไม่เห็นด้วยออกมาขณะที่กำลังอยากจะกล่าวอะไรเพิ่มเติม บุรุษหน้าตาดุร้ายข้างๆกลับเอ่ยขัดขึ้นมาอย่างไร้หนทาง สหายทั้งสองปีศาจแมลงผู้นี้จะเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดหรือไม่ สำหรับพวกเราแล้วล้วนไม่ต่างกันการที่อีกฝ่ายสามารถกำจัดพวกเราได้โดยไม่เปลือง แรงนั้นจึงจะเป็นความจริงข้ากลับกังวลใจเรื่องชื่อเสียงชั่วร้ายของอีกฝ่ายเสียมากกว่า ได้ยินมาว่าผู้บำเพ็ญเพียรผู้ใดที่พบกับปีศาจแมลงผู้นี้แทบทั้งหมดล้วนถูกนำไปเป็น อาหารเลี้ยงแมลงทั้งนั้นผู้บำเพ็ญเพียรที่เคยได้รับความเสียหายจากเขาก่อนหน้านี้ มิได้มีเพียงแค่หนึ่งร้อยคนแล้วสองปีที่ผ่านมานี้มีผู้คนจำนวนมากต่างพากันพูดถึง ปีศาจผู้นี้ครั้นผู้บำเพ็ญเพียรสกุลหมิ่นได้ยินวาจาของบุรุษสกุลเซวียนสีหน้าก็ยิ่งไม่น่าดูยิ่ง กว่าเดิมเขามองบุรุษอ่อนเยาว์เบื้องล่างพลางทอดถอนหายใจยาวเหยียด เรื่องที่ปีศาจแมลงมีจิตใจดุร้ายสังหารผู้คนเป็นนิจนั้นน่าจะเป็นความจริง เหตุการณ์ผู้บำเพ็ญเพียรถูกสังหารแย่งสมบัติในหลายปีมานี้ล้วนมีผู้เป็นพยานว่าเป็น ฝีมือของปีศาจผู้นั้นพวกเรานี่สิสุดท้ายกลับยกตัวเองไปส่งมอบให้อีกฝ่ายถึงหน้า ประตูเสียแล้วในวาจาของเขาเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกก็เสียดายชายชราหน้าตอบได้ยินแล้วสีหน้าก็ไม่ได้ดูดีเช่นกันเขาเองก็รู้สึกหวาดกลัวเป็น อย่างมากเม้มปากคล้ายอยากจะกล่าวอะไรออกมาจากนั้นพวกเขาทั้งสามก็ต่างไม่สื่อสารกันด้วยกระแสจิตอีกแล้วหากแต่จับจ้อง ทุกการกระทำของบุรุษอ่อนเยาว์ตาไม่กระพริบได้แต่หวังว่าหอล้างงอจากอีกฝ่ายจัดการ เสร็จสิ้นแล้วว่าจะจากไปทันทีทว่าในเวลานี้บุรุษอ่อนเยาว์ในอาภรณ์สีฟ้าได้ดึงวิญญาณของอสูรแก้วใสใส่ลงไป ในบาตรเรียบร้อยแล้วพร้อมทั้งคุยเอาแก่นสัตว์มารสีขาวออกมาจากร่างของมันและ เก็บเข้าไปในย่ามเก็บของเสร็จสิ้นทันใดนั้นบุรุษอ่อนเยาว์พลันเงยหน้าขึ้นมากวาดสายตามองไปรอบๆส่งผลให้ทั้ง สามคนที่อยู่ใกล้ๆต่างกลั้นหายใจอย่างพร้อมเพรียงกันโดยไม่ได้นัดหมายร่างกายที่ ซ่อนเร้นไว้เกรงนิ่งไม่กล้าแม้แต่จะขยับแม้แต่นิดเดียว หากแต่ความเป็นจริงกลับไม่เป็นดั่งความคาดหวังสายตาของบุรุษอ่อนเยาว์ผู้นั้นตกลงบนอากาศว่างเปล่าที่มีร่างของพวกเขาทั้ง สามก่อนมุมปากจะยกขึ้นเป็นรอยยิ้มเยาะพร้อมกับกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ สหายทั้งสามเองก็ดูมานานแล้วสามารถแสดงตนได้หรือไม่ เมื่อวาจานี้ถูกกลั่นออกไปผู้บำเพ็ญเพียรทั้งสามต่างรู้สึกหนาวเหน็บไปทั่ว สรรพางกายหนีไม่รู้ว่าเป็นผู้ใดในสามคนนี้ที่ตะโกนออกมา ทั้งสามคนกลายร่างเป็นแสงสามสายหนีเตลิดออกไปคนละทิศคนละทางด้วย ความร้อนรนข้ายังพูดไม่ทันจบเหตุใดจึงได้รีบเช่นนี้กลัวว่าข้าจะจับพวกเจ้ากินหรือ อย่างไรบุรุษอ่อนเยาว์ในอาภรณ์สีฟ้าอ่อนขมวดคิ้วเล็กน้อยพลางพึมพำกับตนเอง เบาๆเช่นเดียวกับความรู้สึกสงสัยแสดงขึ้นบนใบหน้าทว่าหลังจากนั้นสีหน้าของเขาพลันดำดิ่งลงโบกมือทั้งสองข้างย่ามสัตว์วิญญาณ สามใบถูกส่งออกไปในอากาศตามๆกันก่อนแมลงสามสีจะพุ่งทะลักออกมาเต็ม ท้องฟ้าบุรุษอาภรณ์สีฟ้าผู้นี้แท้จริงแล้วก็คือฮานลี่ที่เพิ่งกลับมาจากทะเลลึกนั่นเอง ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งสามที่ลอบมองเบื้องหลังต่างมีสีหน้าตื่นตระหนกเมื่อเห็น เหตุการณ์เช่นนี้ความเร็วของแสงเพิ่มขึ้นไปอีกสามระดับโดยไม่รู้สึกตัว ทว่าบัดนี้เสียงขับร้องแผ่วเบาดังออกมาจากปากของบุรุษอ่อนเยาว์ก่อนแมลง สามสีจะขึ้นไปรวมตัวกันบนฟ้าเมื่อได้ยินเสียงนี้พริบตาเดียวก็รวมตัวกันเป็นหอก ยักษ์ยาวราวหนึ่งจ้างงอจำนวนสามเล่มเสียงหวีดสูงดังขึ้นพร้อมกับหอกยักษ์ที่กลายเป็นรุ้งแสงสามสีพุ่งแยกไล่ตามผู้ บำเพ็ญเพียรทั้งสามออกไปในพริบตาเดียวความเร็วของรุ้งแสงนั้นสูงมากอย่างแท้จริง หากฮานลี่กลับยืนอยู่ที่เดิมไม่มีความคิดจะไล่ตามไปแม้แต่น้อยอีกทั้งยังใช้แสงสี เขียวตัดหนังของอสูรแก้วใสออกมาอย่างสบายใจหนังของอสูรแก้วใสเป็นวัตถุดิบชั้นยอดสำหรับหลอมชุดเกราะฮานลี่ย่อมไม่มี ทางปล่อยทิ้งไปอย่างแน่นอนหลังจากเผาซากส่วนที่เหลือของอสูรแก้วใสจนกลายเป็นผงธุลีแล้วฮานลี่จึงหัน ไปเก็บอุปกรณ์วางอาคมและย่าสายรุ้งกลับมาเพิ่งจะจัดการกับทุกอย่างเสร็จสิ้นบนท้องฟ้าทั้งสามทิศทางต่างมีแสงสว่าง เกิดขึ้นมาตามๆกันรอจนมันใกล้เข้ามาสักพักจึงจะเห็นชัดเจนว่าเป็นผู้บำเพ็ญเพียร ทั้งสามคนที่เหินร่างกลับมาดูจากทิศทางของเขาแล้วเป้าหมายก็คือจุดที่ฮานลี่ยืนอยู่ อีกทั้งสีหน้าของพวกเขาทั้งสามยังซีดเผือดบนลำคอมีปลอกคอสามสีเพิ่มเข้ามา ท่าทางสิ้นหวังและยอมรับต่อโชคชะตาโดยดุษณีเห็นเช่นนี้แล้วฮันลี่จึงลูบคางพลางยิ้มเย็นในใจเขามองทั้งสามคนร่อนกายลงตรงหน้าตนเองอย่างเชื่องเชื่องแล้วก็แย้มยิ้มออกมา ก่อนจะถามออกไปด้วยท่าทางอ่อนโยนสหายทั้งสามพอจะบอกข้าน้อยได้หรือไม่ว่าเหตุใดจึงต้องหลบหนีทันทีที่เห็นผู้ แซ่ฮันหรือว่าทั้งสามรู้จักข้าน้อยตอนที่ห้าร้อยยี่สิบหกการซักถามครั้นได้ยินวาจาของฮันลี่ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งสามต่างงอดไม่ได้ที่จะหันมามองหน้า กันด้วยสีหน้าตกตะลึงปีศาจแมลงถามออกมาเช่นนี้ต้องการสิ่งใดกันแน่ หรือว่าต้องการเล่นละคร สนุกสนานก่อนสังหารพวกเขาอย่างนั้นหรือหากสหายต้องการชีวิตของพวกเราก็จงลงมือเถิดเหตุใดต้องเอ่ยวาจาเช่นนี้ บุรุษหน้าตาดุร้ายตัดสินใจแน่วแน่ก่อนจะพูดออกไปตรงๆโดยไม่สนใจสิ่งใดทั้งสิ้น เช่นนั้นก็แปลกแล้วหรือว่าคำถามของข้าน้อยเมื่อสักครู่มีสิ่งใดไม่เหมาะสมกัน ฮันลี่มีสีหน้าดำดิ่งและหนาวเหน็บลงข้าและสหายล้วนมิทราบว่าผู้อาวุโสกำลังล่าสังหารสัตว์มารที่นี่มิเช่นนั้นจะมิ กล้าเข้ามารบกวนผู้อาวุโสปีศาจแมลงอย่างแน่นอนข้าน้อยและสหายล้วนมิได้มีความ ตั้งใจจะรุกล้ำเข้ามาหวังว่าผู้อาวุโสจะให้อภัยพวกเราผู้บำเพ็ญเพียรสกุลหมิ่นคล้าย จะเห็นหนทางมีชีวิตรอดจากการกระทำของฮันลี่ใบหน้าจึงพอมีเลือดฝาดขึ้นมา ก่อนจะเอ่ยปากร้องวอนอย่างขมขื่นปีศาจแมลงพวกเจ้าหมายถึงข้าฮันลี่ขมวดคิ้วเล็กน้อยสีหน้าแลดูสับสนหรือว่าท่านจะมิใช่ผู้อาวุโสปีศาจแมลงชายชราหน้าตอบที่ยอมรับต่อโชคชะตาในคราแรกพลันนิ่งงันก่อนจะพึมพำออกมาด้วยสีหน้าประหลาดใจ ดูท่าว่าสหายทั้งสามมาจากเข้าใจผิดไปแล้วฮันลี่ยิ้มบางๆหลังจากลังเลสักพักสุดท้ายก็ยกมือขึ้นก่อนแสงอาคมสีเขียวทั้ง สามสายจะพุ่งไปยังสายรัดคอของทั้งสามคน ทันใดนั้นปลอกคอสามสีพลันส่งเสียงหึ่งหึ่งออกมาเบาๆจากนั้นแตกกระจาย ออกเป็นแมลงจำนวนนับไม่ถ้วนก่อนจะบินกลับเข้าไปในย่ามสัตว์วิญญาณข้างเอว ของเขาเห็นเหตุการณ์เช่นนี้ทั้งสามคนที่มีโอกาสได้รอดชีวิตล้วนทั้งประหลาดใจและคนดีใจแม้ในใจจะสงสัยเป็นอย่างมากทว่าบัดนี้พวกเขาเชื่อไปมากกว่าครึ่งแล้วว่าพวกตน จะทักคนผิดไปจริงๆมิเช่นนั้นด้วยชื่อเสียงของปีศาจแมลงพวกนั้นไม่มีทางทำเรื่องไร้สาระอย่างการ สร้างกับดักล่อพวกเขาอย่างแน่นอนเพียงแต่เมื่อเห็นวิธีการอันน่าตกตะลึงของฮานลี่แล้วพวกเขายังคงมีท่าทีเคารพ นบนอบไม่กล้าทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าฮ่าฮ่าดูท่าว่าพวกข้าจะเข้าใจสหายผีดอไปอย่างแท้จริงด้วยนิสัยของปีศาจ แมลงผู้นั้นไม่มีทางปล่อยพวกข้าไปอย่างง่ายดายเช่นท่านอย่างแน่นอนมิทราบว่า สหายมีนามว่าอันใดชายชราหน้าตอบรีบถามออกไปด้วยรอยยิ้ม ในใจเขาย่อมเข้าใจดีว่าถึงแม้คนตรงหน้านี้จะไม่ใช่ปีศาจแมลงแต่วิธีการของเขา นั้นไม่ได้แย่ไปกว่าแต่อย่างใดการสังหารพวกเขายังคงเป็นเรื่องง่ายประดุจพลิกฝ่ามือ เขาย่อมไม่กล้าปฏิบัติตัวเสียมารยาทอย่างแน่นอนฮานลี่ได้ยินเช่นนี้แล้วก็คลี่ยิ้มบางขณะที่กำลังจะเอ่ยอะไรออกไปกลับส่งเสียงเอ๋ ออกมาพร้อมกับแหงนหน้ามองท้องฟ้าสหายทั้งสามยังมีพรรคพวกอีกกระมังคาดว่าพวกเขาจะมาถึงเรียบร้อยแล้วฮานลี่กล่าวอย่างแช่มช้าชายชราหน้าตอบชะงักกึกทว่าหลังจากนั้นก็เงยหน้าขึ้นมองคล้ายจะนึกอะไรขึ้น ได้หากด้านบนกลับว่างเปล่าไม่มีแม้แต่เงาร่างของผู้คนจื่องอดไม่ได้ที่จะเผยสีหน้าสัน สนออกมาพวกข้าได้นำลูกศิษย์ลูกหลานตามมาด้วยอย่างแท้จริงคำนวณดูแล้วพวกเขาเอง ก็น่าจะถึงแล้วแม้ในใจจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งทว่าชายชราหน้าตอบยังคงตอบ กลับไปอย่างตรงไปตรงมาเพียงแต่ทันทีที่วาจาของเขาถูกกลั่นออกไปแสงกลุ่มหนึ่งพลันปรากฏขึ้นบนขอบฟ้า แท้จริงแล้วคือผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้างปราณที่ล้าหลังกลุ่มนั้น ความเร็วของพวกเขาช้ากว่าชายชราและพรรคพวกมากมายนักกระทั่งตอนนี้ถึง จะควบคุมศาสตราวุธบินมาถึงที่แห่งนี้ชายชราหน้าตอบเห็นเช่นนี้แล้วก็เปลี่ยนสีหน้าเล็กน้อย นี่หมายความว่าจิตสัมผัสของฮานลี่อยู่ระดับสูงกว่าพวกเขามากมายนัก ความรู้สึกหวาดกลัวต่อฮานลี่เพิ่มขึ้นอีกสามระดับโดยไม่รู้ตัว ผู้แซ่ฮานไม่ชอบความวุ่นวายสหายทั้งสามจัดการศิษย์ในสำนักก่อนเถิดข้าจะ ไปรอสหายทุกท่านที่อีกฟากหนึ่งของเกาะผู้แซ่ฮานยังมีคำถามอยากจะขอคำแนะนำ จากทั้งสามท่านหวังว่าพวกท่านจะไม่จากไปโดยไม่อำลาฮานลี่หรี่ตามองทั้งสามคน ก่อนจะเอ่ยวาจาแฝงความในหลังจากนั้นจึงคลี่ยิ้มบางแล้วกลายร่างเป็นแสงสีเขียว เหินจากไปครานี้ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งสามคนจึงจะถอนหายใจอย่างโล่งอก แม้ยามนี้จะไม่ทราบว่าบุรุษอ่อนเยาว์ผู้นี้เป็นปีศาจแมลงหรือไม่แต่ดูจาก รูปการขณะนี้การที่อีกฝ่ายไม่เผยท่าทีจะสังหารพวกเขาออกมายังนับว่าชีวิตน้อยๆนี้ยังสามารถปกป้องไว้อยู่ฉะนั้นแล้วชายชราหน้าตอบจึงกล่าวเสียงเบาด้วยสีหน้าจริงจังหลังจากผู้บำเพ็ญ เพียรรถกุลอหมิ่นพยักหน้าตอบรับแล้วก็เหินร่างขึ้นฟ้าไปทางผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้าง ปราณกลุ่มนั้นทันทีครั้นไปปรากฏตัวตรงหน้ากลุ่มลูกศิษย์เขาเพียงแค่เอ่ยเสียงเย็นไปหนึ่งประโยค ก่อนผู้บำเพ็ญเพียรกลุ่มนี้จะร่อนร่างลงบนมุมด้านหนึ่งของเกาะอย่างเชื่องช้ามิได้เข้า มารวมตัวกันบอชายชราหน้าตอบแต่อย่างใด ครานี้ผู้บำเพ็ญเพียรสกุลหมิ่นเหินร่างกลับมาด้านข้างของชายชราหน้าตอบอย่าง รู้สึกหนักใจสหายชิวจะไปจริงๆหรือบุรุษหน้าตาดุร้ายลอบส่งกระแสจิตถามออกไป ด้วยความสงสัยทันทีที่เห็นผู้บำเพ็ญเพียรสกุลหมิ่นเดินกลับมา สหายเซวียนอย่าได้มีความคิดโง่เง่าเป็นอันขาดมิใช่ว่าเจ้าไม่เคยเห็นฝีมือของ อีกฝ่ายเจ้าคิดว่าพวกเราในตอนนี้จะหลบหนีไปได้จริงๆอย่างนั้นหรือ ถึงตอนนั้นอีกฝ่ายถามอะไรออกมาก็ตอบไปตรงๆเสียเถิดอย่าทำให้อีกฝ่ายเกิดโทสะโดยเด็ดขาด ปฏิบัติตนต่ออีกฝ่ายเหมือนเขาเป็นตัวประหลาดเท่าระดะบอก่อกำเนิดก็พอแล้วด้วย ความสามารถระดับเขาคงจะไม่สังหารพวกเราไปเรื่อยเปื่อยชายชราหน้าตอบ เปลี่ยนสีหน้าก่อนจะกล่าวเตือนอีกฝ่ายด้วยความระมัดระวังอย่างถึงที่สุด สหายทิวพูดได้ถูกต้องข้าว่าคนผู้นี้มิใช่จำพวกฆ่าคนเป็นผักปลาอย่างไรก็ตาม จงอย่าทำอันใดสุ่มสี่สุ่มห้าเป็นอันขาดผู้บำเพ็ญเพียรสกุลหมิงพยักหน้ารัวแม้ในใจของบุรุษหน้าตาดุร้ายจะไม่ค่อยเห็นด้วยหากเห็นทั้งสองคนกล่าวเช่นนี้ แล้วจึงทำได้เพียงเก็บความคิดนั้นกลับเข้าไป หลังจากนั้นทั้งสามคนต่างเหินร่างตรงไปยังอีกฟากหนึ่งของเกาะปะการังโดย ดุษณีฮานลี่กำลังนั่งขัดสมาธิอยู่บนโขดหินปะการังเรียบๆก้อนหนึ่งรอคอยพวกเขา ด้วยท่าทางสบายใจสหายทั้งหลายพวกเรามานั่งสนทนากันเถิดอธิบายให้ข้าน้อยฟังว่าเกิดเรื่องอันใดขึ้นบริเวณพื้นที่ทะเลของเกาะหุบเหวพิศวงกันแน่ผู้แซ่ฮานเพิ่งอยู่ระหว่างทาง กลับมาจากทะเลลึกและพบเจอกับผู้บำเพ็ญเพียรไปหลายกลุ่มติดติดกันแล้วข้าจำได้ ว่าทะเลแถบนี้มีผู้บำเพ็ญเพียรมาเยี่ยมเยียนน้อยมากมิใช่ว่าล้วนไปไล่ล่าสัตว์มาใน หุบเหวกันหรอกหรือแน่นอนว่าเรื่องปีศาจแมลงนั่นข้าน้อยเองก็อยากจะทำความ เข้าใจโดยละเอียดเช่นกันฮานลี่โบกมือเรียกพวกเขาด้วยสีหน้าผ่อนคลายเผชิญหน้ากับฮานลี่ที่มีสีหน้าเรียบเฉยเช่นนี้พวกเขาทั้งสามต่างมีความกังวลยิ่ง กว่าเดิมหลังจากตอบรับด้วยท่าทางเคารพนบนอบแล้วก็นั่งลงบริเวณใกล้ๆอย่าง ระมัดระวังสหายมิได้ไปเกาะหุบเหวพิศวงสองสามปีแล้วกระมังตอนนี้ทะเลแถบหุบเหว ล้วนกลายเป็นพื้นที่ห่วงห้ามของพวกเราผู้บำเพ็ญเพียรแล้วยามนี้มีต้องพูดถึงไปล่า สัตว์มารที่นั่นเพียงแค่มีคนยกเรื่องหุบเหวนี้ขึ้นมาล้วนมีสีหน้าเปลี่ยนไปทั้งนั้นชาย ชราหน้าตอบหัวเราะอย่างขมขื่นก่อนจะอธิบายอย่างช้าๆ อ้อสหายพูดโดยละเอียดเถิดฮานลี่ส่งเสียงตอบรับเบาๆด้วยสีหน้าเรียบเฉย เรื่องนี้ค่อนข้างยาวนักเรื่องมันเริ่มตั้งแต่การบ้าคลั่งของสัตว์มารเมื่อสองปีก่อน ครั้นชายชราหน้าตอบเห็นฮานลี่ตั้งใจฟังเช่นนี้ในใจรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาหลังจาก ครุ่นคิดสักพักก็เล่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงอันน่าตกตะลึงของหุบเหวในยามนั้นและ เรื่องที่ผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดล้วนต่างกลับมามือเปล่าออกไป ฮันลี่นั่งฟังอย่างเงียบๆครั้นฟังอีกฝ่ายเล่าเรื่องราวจนจบแล้วจึงจะขมวดคิ้วโดย ไม่รู้ตัวจากนั้นพึมพำกับตนเองหากเป็นเช่นนี้เหตุการณ์บ้าคลั่งของสัตว์มารในหุบ เหวเมื่อยามนั้นส่งผลให้มีผู้บำเพ็ญเพียรระดับสูงตกตายและบาดเจ็บไปไม่น้อย กระทั่งผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดก็ยังไม่มีที่ยืนมิแปลกที่ผู้บำเพ็ญเพียรบนพื้นที่ ทะเลแถบอื่นจะเพิ่มขึ้นมา มองผิวเผินแล้วฮันลี่คล้ายจะไม่รู้สึกอันใดไปกับเรื่องเล่าของชายชราหน้าตอบ เลยแม้แต่น้อยทว่าความจริงแล้วในใจของเขากลับตกตะลึงเป็นอย่างมาก จู่ๆสัตว์มารในหุบเหวก็เกิดบ้าคลั่งขึ้นมา กระทั่งผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดรุกล้ำเข้าไปก็ยังต้องหลบหนีหัวซุกหัวซุนได้ยินเช่นนี้แล้วเขาพลันรู้สึกเหมือนจะสัมผัสได้ถึงหายนะบางอย่าง หรือว่ามหาสมุทรใสวนนอกเองก็เริ่มวุ่นวายขึ้นแล้วเช่นกัน ต่อไปอธิบายเรื่องปีศาจแมลงท่านนั้นสักหน่อยเถอะเหตุที่สหายทั้งสามคิด ว่าข้าน้อยเป็นปีศาจแมลงหรือว่าเป็นเพราะผู้แซ่ฮานคล้ายกับเขาจริงๆ ฮานลี่นิ่งไปสักพักก่อนจะถามออกไปด้วยความรู้สึกสนใจไม่น้อย ครั้นวาจานี้ลั่นออกไปกลับทำให้ทั้งสามมคอนอดไม่ได้ที่จะหันมาสบตากัน จะว่าอย่างไรดีมองผ่านๆแล้วสหายเหมือนกับปีศาจแมลงในข่าวลือนั่นอย่าง แท้จริงอีกทั้งยังใช้กระบี่บินสีเขียวจำนวนมากรูปลักษณ์อ่อนเยาว์ท่าทางดูเหมือน จะเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมซ้ำยังสามารถควบคุมแมลงบีนอจำนวนนับ หมื่นผู้บำเพ็ญเพียรสกุลหมิงกระอิมอไอเล็กน้อยก่อนจะกล่าวต่อ ทว่าแต่ละประโยคที่กล่าวออกมากลับแผ่วเสียงเบาลงโดยไม่รู้สึกตัว เพราะไม่ว่าจะดูอย่างไรบุรุษอ่อนเยาว์เบื้องหน้านี้ก็ตรงกับปีศาจแมลงในข่าวลือ ทุกประการผู้บำเพ็ญเพียรสกุลหมินเริ่มขาดความมั่นใจขึ้นมาเอ๋ฟังแล้วคล้ายกับข้าน้อยอย่างแท้จริงสหายอธิบายให้ละเอียดกว่านี้หน่อย เถิดปีศาจแมลงผู้นั้นเคยทำเรื่องอันใดมาบ้างท่าทางชื่อเสียงโด่งดังมิใช่น้อยฮานลี่ เผยสีหน้าแปลกประหลาดออกมาก่อนจะถามออกไปอย่างเยือกเย็น เรื่องที่เกี่ยวข้องกับปีศาจแมลงมีมากมายนักทว่าที่โด่งดังที่สุดคือเมื่อสี่ปีก่อน ปีศาจแมลงใช้แมลงฝูงนั้นสังหารผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวม เจ็ดแปด คนด้วยตัวคน เดียวซึ่งนี่ก็คือสาเหตุหลักที่ทำให้เขาโด่งดังผู้บำเพ็ญเพียรสกุลหมิ่นอธิบายอย่าง ระมัดระวังฮานลี่ได้ยินแล้วกลับไม่มีท่าทีแปลกประหลาดแต่อย่างใดทว่าในใจกลับกระตุก วูบไปคราหนึ่งเดิมทีหลังจากการปะทะกันครั้งนั้นปีศาจแมลงจะหายไปอย่างไร้ร่องรอยหากแต่ คาดไม่ถึงว่าหนึ่งปีกว่าผ่านไปกลับเกิดเหตุการณ์สังหารผู้บำเพ็ญเพียรเพื่อแย่งงอชิง สมบัติบริเวณเกาะหุบเหวพิศวงบ่อยครั้งตามคำให้การของผู้รอดชีวิตบอกว่าเป็นปีศาจแมลงผู้นั้นอย่างแท้จริง สามารถ ควบคุมแมลงให้บินเต็มท้องฟ้ากลืนกินคู่ต่อสู้จนหมดจดอย่างง่ายดาย อีกทั้งเรื่องราว เช่นนี้ยังเกิดขึ้นครั้งหนึ่งโดยเว้นห่างกันทุกๆหนึ่งหรือสองเดือนตามข่าวลือผู้บำเพ็ญ เพียรที่ตกตายภายใต้เงื้อมมือของปีศาจแมลงภู่นี้มีมากกว่าร้อยคนขึ้นไปแล้วชื่อเสียง ของปีศาจแมลงนั้นนับว่าเหม็นโฉเสียดฟ้าไปเรียบร้อยแล้ว ทันทีที่กล่าววาจาเหล่านี้จบภายในหนึ่งอึดใจ ใบหน้าของผู้บำเพ็ญเพียรสกุล หมิ่นแฝงความเคร่งขรึมสายหนึ่งเผยความไม่สงบออกมาเล็กน้อย